สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีสิ่งที่สำคัญมากกำลังจะมาบอกคนดูนะครับ คนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็น่าจะเห็นนะครับว่าตัวของ title คลิปนี้กำลังจะพูดเกี่ยวกับอะไร ซึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าผมจะสามารถจำแนกได้ทั้งหมด 2 กรณีในวันนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ผมจะพูดเลย อันนี้จะเป็นสั้นๆหน่อยครับ ก็คือผมไม่สบายอีกแล้วนะครับ ก็จะมีอาการแบบเจ็บคอ มีไข้ แล้วก็มีแบบมีอาการเหนื่อยล้าผิดปกติ อย่างวันนี้ผมไปโรงเรียนก็แบบอยู่ดีๆ คือมันเหนื่อยแบบเหนื่อยเลยอะแล้วผมก็แบบรู้สึกว่าทำอะไรไม่ค่อยไหวเลย ผมก็แบบมันไม่ใช่ปกติแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ดีก็มีร้อนในตรงนี้ด้วย ซึ่งผมก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดตรงนี้ได้ด้วยเหรอนะครับ โอเค เรามาปิดประเด็นเรื่องร้อนในตอนนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะประเด็นร้อนในนี่แทบไม่เกี่ยวเลยนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีผลและอันเนี้ยเยอะมากๆนะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมก็จะเข้าช่วงสอบอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบกิจกรรมนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมโรงเรียน แต่ว่าจะเป็นแบบกิจกรรมประจำวันอะไรแบบนี้ที่ค่อนข้างเข้ามาเยอะมากเลยนั่นเองนะครับ เอาง่ายก็คือมีอีเวนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีแบบคือตารางของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแน่นแบบแน่นมากๆจนผมไม่รู้ว่าแบบคือแน่นจนอธิบายไม่ถูกครับ มันแน่นมากๆ จนผมไม่สามารถทำคลิปได้นะครับ คือไม่มีแม้แต่เวลาทำคลิปเลยนะครับคืออย่างเวลาอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ผมก็แบบพอมีเหลือนะครับเวลาปกติผมจะแบ่งเวลาไว้แบบเป็นตารางนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบ กิจกรรมพวกนั้นเนี่ยได้ดันตารางของผมไปเยอะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ต้องแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือเพราะเป็นช่วงสอบแล้วนะครับ แต่พอสรุปสุดท้ายเนี่ยผมดันไม่มีเวลาทำคลิปเพียงพอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผมก็จะอัพคลิปค่อนข้างที่จะน้อยลงเยอะเลยนะครับ ที่ผมลองคำนวณแบบคิดในหัวแล้วว่าแบบพอที่จะทำไหวนะครับ ก็คือผมสามารถทำได้อาทิตย์ละ1คลิปนะครับ ถ้าเป็นไปได้คืออย่างมากเนี่ยคือ1คลิป หรือว่าถ้าแบบผมมีเวลาเยอะขึ้นอีกนิดนึงก็อาจจะได้เป็น2คลิปนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ผมคิดมาแล้วเนี่ยจะตีสรุปได้แค่คลิปเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็กะจะอัพเป็นแบบช่วงวันเสาร์แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเสาร์ที่กำลังจะถึงตอนนี้เนี่ยคือเสาร์ที่เท่าไหร่นะ เสาร์ที่21เนาะ เสาร์ที่21เนี่ยผมจะทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอาการที่ เจ็บคออยู่นั่นเองนะครับ คือผมไม่รู้ว่าอาการมันจะแย่ลงไปแบบลงไปเรื่อยๆเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็คือเพิ่งเป็นแบบวันสองวันแบบนี้เองนะครับ แต่ว่าอาการเนี่ยมันค่อนข้างแย่ลงไปเรื่อยๆ เป็นแบบเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะครับปรืดลงมาแบบนี้เลย ผมแบบ <sighs> ก็เลยกลุ้มใจหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ที่อาจจะห่างหายกันไปหน่อยสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ กิจกรรมเนี่ยที่ผมดูตารางมาแล้วโดยคร่าวๆนะครับผมก็สรุปได้ว่าวันที่ผมจะแบบหมดกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับรวมถึงพวกสอบแบบนี้ด้วยจะไปตกอยู่ที่แถวเดือนหน้านะครับก็คืออารมณ์ประมาณแบบวันที่20กันยาเอ้ยกุมภาดิเดือนหน้ามันกุมภาไม่ใช่กันยาโอ้โหเอาเข้าไปครับมาคราวนี้เริ่มมึนเดือนแล้วครับ ก็จะสรุปได้ว่าประมาณวันที่20กุมภาเนี่ยผมก็จะเริ่มมีเวลาว่างเยอะขึ้นแล้วนั่นเองนะครับก็เพราะฉะนั้นในช่วงตัวของเวลาที่อยู่ในระยะนี้เนี่ยผมก็อาจจะทำได้แค่แบบอย่างมากเนี่ยก็คืออาทิตย์ละ1คลิปนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ขออภัยกันด้วยนั่นเองนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดด้วยเพราะว่าในตัวของหลังจากนั้นเนี่ยผมกำลังจะเข้ามหาลัยปีที่1แล้วนะครับเพราะผมก็เดาว่าเวลาเนี่ยผมน่าจะน้อยลงเหมือนกัน นะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผมมีอยู่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคนดูในวันนี้นะครับอันนี้ผมก็ขออภัยมากนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็มีสิ่งที่จะบอกมีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เจอกันใหม่เสาร์หน้าครับผมสวัสดีครับ